ขอความเจริญในธรรมจะมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพจะนำหลักธรรมคำสั่งสอนในทางพระพุทธศาสนามาเผยแผ่ให้ญาติโยมได้ รับรู้รับฟัง คำสั่งสอนในทางพระพุทธศาสนาที่อาตมาภาพจะนำมาเผยแผ่ชื่อว่า ลักษณะของ โสมนัสสเวทนา คำว่า โสมนัสก็คือความดีใจ ความสุขใจ ความปลาบปลื้มใจ ความชอบใจ อะไรก็ตามที่ใจเราชอบ ก็เป็น อาการของ ความดีใจ เวทนาก็คือการรับอารมณ์ เมื่อคำสองคำมารวมกันก็คือ การรับอารมณ์ที่สุขใจหรือว่า ความปลาบปลื้มใจนั่นเอง ภาษาธรรม ที่เราได้ยินอยู่เสมอก็คือ โสมนัสสเวทนา ก็คือ การรับอารมณ์ที่ สุขใจนั่นเอง โดยหลักธรรมแล้วก็มีจำแนกออกไป4ประการด้วยกันนั่นก็คือประการแรก อิฏฐา ลามนา นุ ภาวนะ ลักขณา มี การเสวยอารมณ์หรือว่าการรับอารมณ์ที่ดี เป็นลักษณะ ก็คือความสุขก็คือรับอารมณ์ที่เป็นสุข เข้ามานั่นเอง รับอารมณ์ความปลาบปลื้มใจ เข้ามานั่นเอง ในประการที่สอง สัมปตะ วะนัง มิลาปนะรสา มีการ รับอารมณ์ที่ดีเป็นกิจ ก็คือ รับเอาแต่ ความสุขใจความปลาบปลื้มใจความสบายใจ เข้ามานั่นเอง ในประการที่สาม เจตติกะอาสาทะปัจจุปัฏฐานา มีความยินดีทางกาย เป็นผล นั่นก็คือความสุขทางกาย เกิดขึ้น และนำไปสู่ใจของ ผู้ได้รับอารมณ์ที่ดีนั่นเอง ตัวอย่างเช่น อารมณ์พัดมาเย็นๆมา กระทบผิวหนังเรากระทบร่างกายเรา มีความรู้สึกความสุขมีความรู้สึกสบายใจ ก็เรียกว่ามีความยินดีทางกาย เมื่อกายได้รับ ลมเย็นๆมากระทบร่างกายแล้ว ก็ส่งต่อไปสู่จิตใจที่รับอารมณ์ในเรื่องของ ความสุขความปลาบปลื้มใจนั่นเอง ในประการที่สี่ ปัสสัทธิปัฏฐานา มีความ สงบกายสงบใจ เป็นเหตุใกล้ นั่นก็หมายถึงว่า ความดีใจความสุขใจที่เกิดขึ้น เป็นเรื่องของ ความสงบกายความสงบใจนั่นเอง ที่สุดแล้วความสงบนี่แหละก็คือ เป็นการ รับความสุขความปลาบปลื้มใจความดีใจเข้ามา สู่ตัวเรานั่นเอง อันนี้คือ โสมนัสสเวทนา ที่ เป็นการรับอารมณ์ที่ดีที่สุขใจ เข้ามาสู่ตัวเรานั่นเอง ภาษาธรรมก็เรียกว่า โสมนัสสเวทนา อาตมาภาพนำหลักธรรมในทางพระพุทธศาสนามาเจริญพรให้ญาติโยมได้ รับรู้รับฟังเพื่อ เป็นเครื่องประเทืองปัญญาเจริญพร